ผมคิดว่ายุคนี้มันไม่ใช่แบบต้องไปรบราฆ่าฟันแล้วอะ
ครับ เออ
ผมคิดว่าถ้าเหรียญเมตตามหานิยมอะเขาจะฆ่าเราเนี่ย
เออ
เขาสงสารเราไปเลยดีกว่า2 คนเองเนี่ยอยู่กับข้า2 ปี 6 เดือนหรือ 4 เดือนผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ
20 วันจะรอด แล้วก็ไปขอวิชาท่านนั้นก็เลยบอกว่าอ้าวถ้ามึงอยากเรียนถ้ามึงจำได้มึงก็เอาไป
สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพฮะรายการเลี้ยงชีพ EP นี้ครับผมได้แล้วแขกคนนี้นะครับนั่นก็คือองค์ดำกับภรรยาทั้ง7ท่านจริงๆก่อนหน้านั้นผมทราบมาว่าภรรยา8นะแล้วอีท่าไหนก็ไม่รู้ของลางหายไปหรือเปล่าตอนนี้ปัจจุบันเหลือ7ท่านจริงๆแล้วผมอยากทราบว่าอยากรู้ว่าเขามีวิธีการดูแลภรรยาทั้ง7ท่านเป็นยังไงจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าถ้าองค์ดำไม่มีเงินแล้วภรรยาก็ไม่อยู่กับเขาและการเป็นอยู่การใช้ชีวิตแม้กระทั่งการนอนหลับนอนด้วยกันเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนวันนี้ฮะเราจะได้สัมภาษณ์องค์ดำกับภรรยาทั้ง7ครับ KoBoyKrush รายการเลี้ยงชีพครับ และตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับอาจารย์องค์ดำแล้วนะครับอาจารย์สวัสดีครับผมต้องเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์หรืออาจารย์หรือองค์ดำหรืออาจารย์องค์ดำต้องเรียกท่านว่าไง
นี่ครับสวัสดี ก็แล้วแต่ในนามบางคนก็เรียกอาจารย์องค์ดำบางคนก็เรียกองค์ดำแล้วได้ผมไม่ได้ถืออะไรฮะได้หมด
ไม่ได้ถืออะไร
ใช่ครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยอาจารย์เป็นใครมายังไงแนะนำกับกล้องหน่อยครับ
ผมก็จริงๆชื่อเล่นชื่อว่าม่อนนะฮะใช่ครับแล้วก็เป็นคนกรุงเทพปู่เป็นทหารอยู่กรุงเทพมาก่อนแล้วที่นี่ณตอนนี้ก็มาอยู่นครปฐมนครปฐมนี่ก็คือบ้านแม่แล้วก็ได้มาเรียนพวกนี้แล้วก็เลยได้มาเป็นอาจารย์สักยันต์
หมอน ฮะ ครับ
ประมาณนี้ครับ
ชีวิตในวัยเด็กเป็นไงบ้างดูแล้วน่าจะเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะ
ดื้อครับ
ดื้อเลยครับ
ดื้อมากใช่ฮะดื้อตั้งแต่อายุ 13ใช่13จนอายุ29 20แล้วก็จุดพลิกผันก็ได้มาเป็นอาจารย์ศักดิ์ตั้งแต่ประมาณ20ปลายๆเข้า21โดยประมาณนี้
ครับ ครับ โทษนะพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเลิกกันตอนผมอายุ17ใช่เลิกกันตอนอายุ17ก็อย่าร้างกันไปแต่ว่าทุกวันนี้ก็ผมก็ยังเจอทั้งพ่อและแม่
ครับ
เวลาที่ มีงานวันเกิดมีงานพิธีทำบุญบ้านอะไรผมก็จะเชิญมาเชิญพ่อมาแต่ส่วนมากผมจะอยู่กับเนี่ยทุกวันนี้อยู่กับแม่ พ่อจะอยู่ที่สมุทรสงคราม
ไปค้นพบตัวเองได้ยังไง
คือมันไม่ใช่ว่าการค้นพบว่าตัวเองมีวิชาครับพี่คือผมเนี่ยเป็นพ่อคุณเลื่อนเป็นทวดมีศักดิ์เป็นทวดนะฮะผมอยู่กับท่านตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ประมาณสัก 6-7 ขวบก็ชอบในสิ่งที่ท่านเงี้ยท่านชอบลุกขึ้นมาสวดมนต์ท่านช่วยเหลือคน พ่นฝีเป้าสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กับท่านมาแล้วก็มันซึมซับแล้วก็เรียนพระคาถาเรียนอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่7 ขวบครูของท่านเนี่ยคือหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเป็นคนสอนท่านมาหลวงพ่อทองสุขอยู่เพชรบุรีต้นตระกูลผมอยู่เพชรบุรีวันหนึ่งที่ปู่ขึ้นมาเป็นทหารรักษาพระองค์ก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพกันตอนนั้นผมยังไม่เกิดนะฮะใช่แต่พ่อผมมาเกิดแล้ว ใช่แล้วก็เกเรอ่ะผมก็ดื้ออยู่ที่นั่นแหละแล้วก็จนพลิกผันหนีคดีหนีเรื่องราวต่างๆ
โอ้
แต่ว่าณยุคนั้นมันก็ตามเพื่อน
อืม
มันก็ยังทำคนอื่นเดือดร้อน
ครับ
อยู่ดีแล้วก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอยู่ดีประมาณนั้นใช่
อืมอะไรจะเป็นจุดที่เราพลิกผันกลับมาคิดขึ้นได้ฮะ
หนี ตำรวจ หนีตำรวจเพื่อนก็มี
ก็คือเราปฏิญาณไว้แล้วอยู่ว่าเราจะไม่ติดคุก
ใช่
ทีนี้ก็ต้องหนีตำรวจแล้ว
หนีแล้ว
เออ
ทีนี้หนีด้วยมีเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
ขอไม่กล่าวไปถึงตรงนั้นแต่เหตุการณ์นี้ใหญ่พอสมควรหนีเลยต้องหนีเข้าไปอยู่ในป่าในทางนู้นเลยหนีไปเลยหายไปเลยเงียบไปเลยเพราะว่า
ไม่ลึกไม่ลึก ครับ เข้าไปในเพชรบุรีไหมหรือเข้าไปที่
ไม่ครับผมเข้าพม่าข้ามฝั่งไปทางกาญจนบุรีใช่ครับเข้าไปทางลิเจีย
เหรอ อ่า
หนีเข้าไปเลย
ทางเหรอทวายเหรอเขาเรียกไปทางทวายนะ
ทวายนู้น ใช่แล้วเดินเท้าเข้าไปมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยแต่ว่าเราถ้าเราอยู่เราโดนร่วมเลยทันทีแน่นอน
อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วต่ำเลยเนี่ยผมคิดว่า น่าจะอยู่มาถ้าตัดจริงๆมี 10 ขึ้นแน่ใช่ครับเพราะตอนนั้นอายุ18เข้า19แล้วด้วย
โอ้เอาเรื่องนะแปลว่าต้อง อืม อ๋อเลย 18แล้วเลยแล้วคุกแน่นอนแล้ว
เลยแล้ว แน่นอนแล้วเพราะ
อืม
ร่วมพยายามเลยแน่ๆเลยยังไงก็โดนอ่ะคือผมก็ต้องไป
ครับ อืม
ในขณะหนึ่งที่เราไปเราก็หนีไปอยู่ในวั
เข้าไปในวัดที่
ดในป่าที่หลวงปู่เนี่ยแกเดินธุดงค์มาแล้วก็มีชาวบ้านนิมนต์
เดี๋ยวนะตรงนี้เป็นฝั่งพม่านะไม่ใช่ฝั่งไทย
เข้าไปแล้วใช่แต่เป็นพระไทยนะแต่ท่านเป็นพระไทย
อ่าฮะ
ท่านธุดงค์ทั่วประเทศทั่วลาวเขมรพม่าอะไรอย่างเงี้ยท่านไปแบบอยู่ในแต่ในป่าท่านไม่มีวัดอยู่ท่านไม่เคยแบบอยู่วัดเลย
ตอนนั้นอาจารย์คิดอยากจะบวชไหมตอนที่เข้าไปในป่าแล้ว
ยังพี่มันเราวัยรุ่นเราโอ๊ยอะไรวะเนี่ยแต่มันจำเป็นแล้วไง
อืม อืม ไปกันกี่คน
สองคนกับเพื่อน
ตอนนั้นมีจุดมุ่งหมายว่าเข้าวัดในเนี้ยหรือไม่ครู
คู่ ไม่ผู้ใหญ่พาไป
ฮะ
ผู้ใหญ่พาหนีไปนะ
อ๋อมีจุดหมาย
ผู้ใหญ่พาไป
คือผู้ใหญ่พาหนีไปก่อน
ใช่ผู้ใหญ่พา
เข้าไปข้างในก่อน
ใช่ครับผู้ใหญ่พาไป
ให้พ้นประเทศไทย
ถูกต้องคือให้พ้นจากการถูกจับกุม
อ่า
หนีไปอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะเขาก็พาเราไป
อืม ครับ
พอไปถึงเนี่ยท่านก็พูดมาคำหนึ่งว่าถ้าสองคนเองเนี่ยอยู่กับข้า2 ปี 6 เดือนหรือ4 เดือนผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ
20 วันจะรอด
คุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวดีๆจะมาบอกนะครับกำไลเสริมดวงศรีอันตานะครับปรับดวงร้ายให้กลายเป็นดีเทพแห่งความร่ำรวยเทพแห่งความสำเร็จผ่านการทำพิธีกรรมอัญญาณและการเจิมจากอาจารย์อุ๋ยเสริมอำนาจวาสนาบารมีแก้ปีชงเสริมสุขภาพปรับดวงให้ดีกำไลนี้มีความพิเศษคือเป็นกำไลพระแม่อุมาเทวีพระแม่รัศมีและพระพิฆเนศในกำไลจะมียันตราทั้ง3องค์เทพลงอยู่ในกำไลหมายถึงเงินทองความสำเร็จปรับดวงให้กลายเป็นดีแก้ปีชงเก็บเงินอยู่เปิดทางรวยพลิกชีวิตให้ดีมีกินมีใช้ใส่แล้วดีวัสดุเงินอัปปาก้าชุบมี2สีให้เลือกสีทองคำขาวและสีพิงโก 1,299 บาทเท่านั้นครับใครที่สนใจนะครับสนใจสั่งซื้อนะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับไปที่แอดอาจารย์อุ๋ยนะครับแอด AJARNAUY ตัวนะครับใครที่สนใจนะครับไปที่แอดอาจารย์อุ๋ยอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับ หมายถึงว่า
จะไม่ติดคุก
เขาไปเจอพระอาจารย์
ใช่จะรอดจะพ้นเคราะห์อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็อะไรวะ
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่ไม่ครบตายคนนะติดคุกคนพออยู่ได้ประมาณสัก6 เดือนกุฏิเนี่ยเขาจะห่างกันฮะที่ชาวบ้านสร้างไว้สมมุติว่ากุฏิเราอยู่ตรงเนี้ยกุฏิที่เราพักกัน2
ครับ
คนเนี่ย
ครับ
เดินไปเนี่ยประมาณสัก10 นาทีถึงจะเจออีกกุฏิหนึ่งเดินไปอีกสัก10 นาทีถึงจะเจออีกกุฏิหนึ่งมันไกลมากพี่มันเขาปลูกห่าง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 
เดี๋ยวนะ ทำไมเขาปลูกห่างขนาดนั้นอ่ะ
พระท่านเป็นพระปฏิบัติท่านจะไม่ให้อยู่ร่วมกันท่านจะมีศาลาเป็นไม้ไผ่อยู่อันหนึ่งเอาไว้สวดมนต์ทำวัดมีพระประธานอยู่องค์หนึ่ง
แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรเสือสางเข้ามาแล้วก็เรียบร้อย
ก็ ใช่ จุดไฟ
วัดนั้นมีอยู่กันกี่คนอยู่กี่รูป
พระอยู่ทั้งหมด3 องค์เนนน่าจะ2 องค์ผมจำไม่ผิดแล้วพอผมเข้าไปได้ไม่นานเณรก็สึกไปองค์หนึ่งมั้ง
อืม
แล้วก็มีสัปเหร่อคนหนึ่งเสร็จแล้วพอนั่นกึ๊บเราไปเจอจุดพลิกผันคือคนตายแล้วฟื้น
อืม
ในนั้นถึงวันที่เขาจะเผา7 วันเขาสวดหลวงปู่ก็สวดอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวฟ้าจะผ่านะไม่แน่อาจจะมีปาฏิหาริย์แล้วทุกคนก็จะ ได้รู้ว่าบุญกับกรรมมีจริงไหมท่านพูดแค่นี้เอง
อืม
กลางวันแหลกๆเนี่ยฟ้าผ่าจริง
หืม
ฟ้าผ่าลงมาเฉยๆปั้งลงมาเลย
ครับ
ครับแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าเย็นนั้นเลยหรือเย็นของอีกวันหนึ่งนานมาจำไม่ได้ก่อนที่เขาจะเอาศพพานคนนี้ลงหลุม
ครับ
ที่เขาต้องมาแกะแล้วก็เชาะน้ำพร้าว
นะฮะตอนนั้นเขามัดตาสังด้วย
มัดหมดทุกอย่างใช่ครับเอาผ้าขาวห่อเอาเสื่อคลุมเอาเสื่อที่ทำกันเองอะฮะที่สานเองอะห่ออีกทีแล้วก็เปิดฝาโลงแล้วก็จะมาเฉาะน้ำพร้าวตึกแกลืมตาอยู่อย่างนั้นอะแต่ว่ากระดูกกระดิกยังไม่ได้ตอนนั้นถ้าใครไม่เจอกับตัวมันก็พูดยากนะ
มัดเรียบร้อยหมดแล้ว อืม ครับ ฮะ อันนี้คืออาจารย์มาประสบพบเจอจริง
ก็ผมเป็นคนช่วยเขางัดเอาตะปูเอาไอ้นั่นงัดฝาโลงขึ้นมาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ๆอ๋อ
กับเพื่อนใช่
อาจารย์ทีนี้ผมกลับมาถามอาจารย์เรื่องของวิชาแล้วทีเนี้ย
ครับ
เราไปเรียนรู้จากอาจารย์ท่านก็เลยหลวงปู่ด้วย
หลวงปู่นี่ด้วย เรียนจากพ่อคุณเลื่อนก่อนพ่อคุณเนี่ยท่านเป็นทวดของผมที่ผมบอกนะฮะ
ครับ
ท่านเรียนกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงมา
อืม
ก็เรียนพระคาถานู่นนะผมชอบทางนี้เพราะผมอยู่กับท่านท่านจับสวดมนต์ในตั้งแต่เด็กๆแล้วก็หลายๆอย่างที่ท่านทำให้เราเห็นเป่าซางพ่นฝีนู่นนี่นั่นคือหลายๆอย่างอ่ะมันไม่น่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปให้เราเห็น
ครับ ครับผม ครับ
แต่ตอนเราอยู่กับพ่อคุณเราก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
อืม
แต่เราก็เรียนคาถาด้วยนะแต่ก็ยังไม่เชื่อ
ครับ ตอนนั้นเรียนตอนนั้นเราเข้าป่า
6-7 ขวบพี่
อ๋อหมายถึงว่าก่อนเข้าป่าอีกด้วยซ้ำอืม
ไม่ผมเรียนตั้งแต่ 6-7 ขวบใช่ ก็เรียนคาถาท่องได้ด้วยแต่ก็ยังไม่เชื่อคือมันไม่ใช่ไม่เชื่อมันแบบท่องเพื่ออะไรวะอะไรประมาณอย่างเงี้ยตอน
ครับ ครับครับ
นั้นยังเด็ก
อืม
ก็จนมาได้ต่อวิชากับหลวงปู่เนี้ยแต่แกก็ไม่ได้สอนมาหมด
ครับ อ่าฮะ
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยคือว่าก็เริ่มแบบ เรียนรู้
อืม
หลายๆอย่าง
ครับ
เจอหลายๆอย่างอย่างเงี้ยว่ามันอาจจะแบบไอ้ความแคล้วคลาดหรือในดวงที่เขาถูกยิงกันแล้วไม่เป็นอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยผมก็เริ่มมีความเชื่อแล้วก็มาเรียนกับพอออกจากป่านั้นมาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วหลังจากนั้นประมาณเกือบไม่กี่เดือนก็ไปหา
อืม อืม ตอนนั้นเริ่มเชื่อแล้ว อืม อืม
ท่านอาจารย์เจตสามแยกกระจับ
อืม
ท่านเป็นครูสัก
ครับ
เราไปสัก
อืม
พอไปสักเสร็จปุ๊บอยู่ดีก็พูดกับท่านว่าอาจารย์ครับผมอยากเรียน
อืม
วิชา
เริ่มอินแล้วนี่ เริ่มอินตั้งแต่ออกจากป่า
อยากเรียนขอมใช่ตอนนั้นเรียนแต่คาถาไม่ได้เรียนภาษาขอม
ตอนนั้นคาถาที่ได้มาเป็นคาถาเสกคุณแคล้วคลาด
คาถาเสกน้ำล้างหน้าจังงังแคล้วคลาดอะไรพวกเนี้ย
อ่า
เรียนทางนั้นมาโดยเฉพาะเลยเรียนแต่เรื่องพวกนี้เลยตอนนั้นแล้วก็ไปขอวิชาท่านก็เลยบอกว่าอ้าว
ครับ อืม
ถ้ามึงอยากเรียนถ้ามึงจำได้มึงก็เอาไปแล้วผมก็ไปจำได้เฉยๆเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มันแปลกมากนะพี่มันคืออยู่ดีก็รู้ว่าอักขระเนี้ยอ่านว่าอะไรเขียนว่าอะไรท่านก็เฮ้ยมึงได้แล้วนี่หว่า
อืม ครับ
ท่านก็เลยให้เข็มมาเล่มหนึ่ง
อ่า
กับหมึกขวดหนึ่ง
อ่า
ให้มาหัดสักกาบกล้วยพอสักกาบกล้วยเสร็จปุ๊บวันเดียวเองอีกวันหนึ่งผมก็ไปสักคนเลย
อืม
ไปสักคน
ไอคนนั้นยังอยู่ไหมอาจารย์
อยู่ฮะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่มันยังอยู่
เหรอ
ภาพแรกเลยคือจิ้งจก
อย่าบอกนะรายการผมไปถ่ายหนังกับพจน์อานนท์เนี่ยมีอยู่ตอนนึงจิ้งจกสะดุ้งปี้คือผมไม่รู้มันมีจริงเหรอ
ตลก มีจริง จริง
มันคืออะไรจิ้งจกสะดุ้งปี้ความหมายมันคืออะไร
มันเกี่ยวกับเสน่ห์พวกนี้มันเกี่ยวกับเสน่ห์เกี่ยวกับมหานิยมมหาลาภมันอยู่ที่ตัวอาจารย์อธิษฐาน
อ่า
ว่าจะอธิษฐานให้ไปทางไหน
ครับ
จะหนุนธาตุไปทางไหน
เรื่องของอาจารย์ถ้ามาที่สำนักอาจารย์ปุ๊บเนี่ยแล้วลูกศิษย์ลูกหาแบบเชื่อในเรื่องของคุณไสยหรือเชื่อในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ พุทธคุณเหรออาจารย์บอกผมหน่อยดิ
พุทธคุณใช่คุณใส่มันจะเป็นทางพวกเล่นมนต์ดำไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ขอโทษขอโทษ พุทธคุณ
คืออย่างเงี้ยพอผมเรียนกับท่านอาจารย์เจตเสร็จปุ๊บผมก็ได้มาเรียนกับพ่อครูขุยท่านเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าผมมาเจนจบกับพ่อครูคนนี้เลย
ครับ
เท่าแต่ผมเนี่ยท่านจะมีลูกศิษย์อยู่4คน
อืม
ที่หลักๆนะ
ครับ
คนหนึ่งจะเก่งทางถอนของถอนคุณไสยพวกผีเข้าอะไรพวกนี้โดยเฉพาะเลย
อืม อืม
อีกคนหนึ่งจะเก่งทางพวกคงกระพันชาตรีชอบหนังเหนียว
อืม
มหาอุด
ครับ
อีกคนหนึ่งจะเรียนพวกมหาลาภอะไรเงี้ยแต่ผมเนี่ยชอบทางเสน่ห์เมตตามหานิยมผมคิดว่ายุคนี้มันไม่ใช่แบบต้องไปลบลาฆ่าฟันแล้วอะ
อืม ครับ เออ
ผมคิดว่าถ้าเรียนเมตตามหานิยมอะเขาจะฆ่าเราเนี่ย
เออ
เขาสงสารเราไปเลยดีกว่าไม่ต้องทำแคล้วคลาดไปเลยดีกว่า
เออ เออ
หรือแบบเจอประจันต่อหน้าแล้วก็คือมึงไม่ฆ่ากูมึงไม่ทำร้ายกูเราคุยกันดีๆอะไรเมตตาดีกว่าเมตตากันดีกว่า
เมตตาเมตตาเอออืม อืมอืม
ผมว่าเอ้ยอันนี้น่าจะเข้าท่าทีนี้ก็เลยขอพ่อครูเรียนทางเมตตาเรียนมหานิยมตอนนั้นอายุประมาณสัก25 26อะ
อ่า
เรียนเมตตาเรียนมหานิยม
ครับ
เรียนเสน่ห์อะไรเงี้ย
อืม
โอ้ทีนี้หนักเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ เมียเยอะไม่
มีคนมาลองของ ใช่ป่ะ
เขาเรียกครูร้องเองอะเอาผู้หญิงติด
ก็น่าจะดี
แล้วคุมตัวเองไม่ได้
ทำไมครับ
คุมไม่ได้โอ้โหจะคุมยังไงอะพี่ผู้หญิงเราวัยรุ่นอะ ผู้หญิงติด
ชอบด้วย
ผู้หญิงตีกันที่หายปวดหมด
ไม่อาจารย์ส่วนตัวนี่อาจารย์ชอบด้วยไงต้องยอมรับเพราะเราเป็นคนเจ้าชู้
ก็ใช่ฮะ ใช่
พอเราเรียนเข้ามาปุ๊บมันส่งเสริมพอมันส่งเสริมติดยังไงเรานะ
ก็จีบใครก็ติด
จีบใครก็ติดเลย
จีบใครก็ติดคุยกับใครก็ติดได้ก็เป็นเมียหมด
ก่อนจีบ
แล้วผู้หญิงก็ทะเลาะกันตีกันเละเทะหมด
ฮะ ตีกันตามสำนักเนี่ยนะ
ไม่ใช่มาตีกันที่บ้านผมมั่งไปตีกันที่อื่นมั่งไปนัดตบกันมั่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
โอ้วิชานี้ดีอาจารย์
ไม่ใช่ คือมันเป็นความด้วยความเราด้วยแหละมัน
แต่อย่างน้อยมันก็ดีนะมันไม่โดนเราเราไม่อันตรายเขาจะไปเจ็บป่วย
โดนนะพี่ผู้หญิงก็ด่าเราไง
เอ้า
มึงแม่งเหี้ยมึงโกหกกู บอกไม่มีใครไงนะตอนนั้นนะแบบโอ้โหเละเทะ
เดี๋ยววันนี้นะครับทั้ง17ท่านนะครับเราจะมาคุยการใช้ชีวิตการอยู่ด้วยกันครับ
ทั้ง7ท่านฮะ
ทั้ง7 ท่าน
ไม่ใช่ 17
ทั้ง7ท่านทั้ง7ท่าน
พี่พูดมี เหมือนมีลาง
ทั้ง7 ท่านนะครับมาใช้ชีวิตอยู่ยังไงใครเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3และการให้เกียรติกันนั่นคือเรื่องสำคัญที่สุดอาจารย์จะมีวิธีปกครองยังไงวันนี้อยากจะรู้มากช่วงหน้าครับเราไปพบกับทั้ง7ท่านแล้วก็ไปนั่งคุยกับอาจารย์ครับ
ไม่มีครับ ครับ
KoBoyKrush ครับ
ครับ
เข้าสู่ในช่วงที่2นะครับและตอนนี้ก็อยู่กับทั้ง7ท่านแล้วนะครับผม ขออนุญาตนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าคำถามอะไรที่ถามแล้ว <laughs> ทำให้กระทบกระเทือนหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวต้องขอโทษด้วย
ถ้าถอยหลังกลับไปได้เนี่ย ผมก็มานั่งคิดนะจริงๆมันก็มีทั้งผลดีและผลไม่ดีนะ
อาจารย์ทีนี้ผมถามนิดนึงทั้งหมดเนี่ยแบ่งเวลากันยังไง
ก็คือ
นอน